สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ทำความรู้จักกับเหล่าอสมแล้วก็ยุวอสมที่คุณผู้ชมนะคะบางท่านเนี่ยอาจกำลังจะสงสัยว่าเอ๊ะ บุคคลเหล่านี้เนี่ยเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างและในแต่ละครั้งที่เขาลงปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะคะซึ่งในครั้งนี้นะคะเกมได้รับเกียรตินะคะจากนายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตนะคะรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสนะคะเป็นผู้ให้ข้อมูลความรู้ในครั้งนี้นั่นเองค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะก่อนอื่นเลยเกมอยากทราบมากเลยว่าอสมเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ อสม หรือว่าคำเต็มๆก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ก็ก่อกำเนิดมา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ปีแล้วครับ เริ่มต้นเนี่ยแรกๆเนี่ยเราเรียกว่าผสสหรือผู้สื่อข่าวด้านสาธารณสุข
ค่ะ
สโลแกนก็คือว่าแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี
อืม
ก็ทำหน้าที่สื่อสารด้านสุขภาพให้กับประชาชนนะครับเป็นเป็นคนที่จะไปเชื่อมระหว่างผู้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับประชาชนนะครับ
ค่ะ
ก็มีวิวัฒนาการเรื่อยมาจนเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทุกวันนี้ไม่มีพสสแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ใครที่สนใจจะเป็นอสมเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าหนึ่งอายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไป
อืม
ก็เป็นวัยทำงานนะฮะ อันที่สองเนี่ยมีตอนแรกๆเราก็บอกมีความรู้อ่านออกเขียนได้เป็นหลักแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ มีมีความตั้งใจเป็นจิตอาสา แล้วก็ต้องมีคนในในชุมชนน่ะครัวเรือนที่รับรองว่ายินดีให้มาเป็นคนที่จะดูแลครอบครัวเขา
อืม
เป็นอสมในในละแวกบ้านที่เขาจะดูแลเนี่ยอย่างน้อยสิบครัวเรือนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อได้ดังนี้แล้วเนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ จะพิจารณาแล้วก็เอามาเข้าอบรม ซึ่งมันจะมีหลักสูตรกลางอยู่
ค่ะ
ถ้าผ่านการอบรมแล้วก็จะออกไปประกาศให้ว่าเป็นอสมนะครับ สมัยก่อนเลยเนี่ยอสมก็ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีอะไรทั้งสิ้น ทำงานได้จิตอาสาอย่างเดียว แต่ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลก็เห็นความสำคัญว่าอสมทำงานเนี่ยบางครั้งก็ต้องควักเงินตัวเอง
ใช่
เพื่อจ่ายค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์อะไรต่างๆ
<chuckles> ค่ะ
รวมทั้งค่าเสียเวลาเสียโอกาสที่เขาต้องประกอบอาชีพอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเป็นค่าชดเชยค่าป่วยการให้
อืม
ก็สมัยก่อนก็เดือนละหกร้อยบาท แล้วตอนตอนปัจจุบันนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าน้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าหัวใจหลักสำคัญของอสมคือจิตอาสานะครับ
อืม
ดังนั้นอสมก็คือชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามีความตั้งใจเป็นจิตอาสาที่จะมาดูแลสุขภาพของพี่น้อง ในชนบทในชุมชนนะครับ ก็ตอนนี้เรามีอสมอยู่ สอง สอง สาม ประเภทนะครับ
ค่ะ
เราเรียกอสมอสมทั้งหมดอยู่ภายใต้ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยเรื่องอสมปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่แต่จะแบ่งเป็นอสมที่อยู่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอยู่ทั่วไปที่เรารู้จักกันเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งล้านสามหมื่นกว่าคน สี่หมื่นกว่าคน แล้วก็จะมีที่อยู่ในพื้นที่กทมเราเรียกว่าอสส
อสสค่ะ
อ่าครับก็ชื่อแยกไปนิดนึงแต่ว่าดูแลโดยกทมเพราะเป็นพื้นที่พิเศษ แล้วก็มีอสมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยนะครับจำนวนนี้ไม่แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวหรือพนักงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
แต่เอาละในส่วนของอสมกับอสสที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็จะมีรวมๆกันแล้ว หนึ่งล้านห้าหมื่นกว่าคน
หนึ่ง ทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วมีมีคนที่อยากเป็นอีกเยอะแล้วก็บางคนก็อบรมแล้วแต่ว่าที่ที่มีตัวเลขหนึ่งล้านห้าหมื่นกว่าเนี่ยจำกัดในเรื่องของงบประมาณเรื่องค่าป่วยการ
อื
นะเพราะว่าเราได้โควต้ามาเท่านี้อะไรเงี้ยฮะ
ม ค่ะ
ก็จริงๆก็จะมีตัวเลขเกือบเกือบหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าคนนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้คือในส่วนของอสมนะครับ
ค่ะ งั้นแสดงว่า อสมในแต่ละพื้นที่เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเรามีการเขาเรียกว่าจำกัดในเรื่องของจำนวนคนที่จะเป็นด้วย
ครับจริงๆเราเรามีในระเบียบเขียนไว้ว่าไม่น้อยกว่าสิบครัวเรือนที่ดูแลหมายความว่าตอนนี้เรามีครัวเรือนทั่วประเทศในยี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ
จริงๆอสมต้องมากกว่านี้
ค่ะ
แต่ว่าในในปัจจุบันมันยังติดเรื่องของงบประมาณเรื่องค่าป่วยการก็เลยทำให้จำกัดเรื่องโควต้าอยู่แต่เราก็พยายามจะให้ได้ค่าเฉลี่ยอสมหนึ่งคนดูแลครัวเรือนเนี่ยให้ใกล้เคียงกับสิบ สิบครัวเรือนต่อหนึ่งคนครับ
ค่ะ และในส่วนของผลงานของอสมณปัจจุบันนี้ภาพรวมถือว่าประสบความสำเร็จระดับไหนแล้วคะ
ครับก็อย่างที่ได้เรียนไว้ว่ามีอสมมาสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็มีวิวัฒนาการมาแล้วก็อสมของเราก็มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ในระดับทั้งภายในประเทศและสากลเนี่ยหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเอาในระยะปัจจุบันนี้ก็แล้วกันนะฮะเรื่องของโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่หนึ่งที่สองจนถึงระลอกปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บทบาทของอสมที่เราเห็นชัดก็คือว่าอสมไปเคาะประตูบ้านให้ความรู้กับประชาชนว่าไอ้โรคโควิดมันเป็นยังไงจะป้องกันยังไงนะครับรวมทั้งช่วงแรกๆที่เราหาพวกหน้ากากเนี่ยไม่ค่อยได้เนี่ยอสมก็เรียนเรื่องของการทำหน้ากากผ้าสอนทำหน้ากากผ้าบ้างทำหน้ากากผ้าแจกบ้างจนสามารถเรารับมือกับโควิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิบเก้า ในระลอกที่หนึ่งที่สองเนี่ยมาด้วยดีนะครับ
ค่ะ
สำหรับระลอกสามเนี่ยเนื่องจากว่ามันมันมีการแพร่กระจายค่อนข้างเร็วติดต่อกันง่ายโรครุนแรงขึ้นก็เลยดูเหมือนว่าเอ๊ะมันตอนนี้ยังยังยังรุนแรงอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อสมเราก็ยังคงทำอยู่เราจะเห็นว่าเวลามีกิจกรรมทางสังคมอะไรไม่ว่าจะเป็นงานงานศพงาน
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยอสมจะไปคอย
มีส่วนร่วมตลอดค่ะ
ช่วยคัดกรองใช้เทอร์โมสแกนในการที่จะตรวจคัดกรองคนที่จะเข้าร่วมงานให้แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์เจลอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งตอนนี้เลยก็คืออสมไปชวนให้คนฉีดวัคซีนครับ
อืม
เพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นมาตรการที่ที่ดีที่สุดที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้การระบาดใน ครั้งนี้เนี่ยมันและทั่วทั่วโลกเนี่ยมันจะยุติลงได้นะครับถ้าคนฉีดวัคซีนกันมากพอนะครับอสมของเราก็จะไปชวนพี่น้องประชาชนว่าให้ไปลงทะเบียนนะฉีดวัคซีนใครที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมได้ก็ลงหมอพร้อมใครที่ไม่ไม่สามารถทำเองโดยการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมได้อสมก็จะช่วยในแง่ของว่าถ้าเทคโนโลยีหน่อยก็ใช้แอปพลิเคชัน
ค่ะ
Smart อสมที่เราทำให้
อืม
และสุดท้ายเลยไปสู่พื้นฐานสูงสุดเอที่มีมาแต่ก่อนเลยก็คือด้วยมืออสม
ค่ะ
จดชื่อใส่แบบฟอร์มกระดาษมาเนี่ยครับก็เป็นการลงทะเบียนรอไว้เมื่อวัคซีนมาถึงได้เวลาก็ไปฉีดกันนะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าประชากรไทยฉีดวัคซีนได้เกินกว่าร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็น่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ระดับประเทศขึ้นมาทำให้เดี๋ยวสังคมไทยเราก็จะกลับมาใกล้เคียงกับที่เคยเป็นสามารถเปิดประเทศได้ทำกิจกรรมต่างๆได้กันมากขึ้น
จดรายชื่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่า อสมถือว่าเป็นกองกำลังสำคัญ สำคัญอย่างหนึ่งเลยในสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่านอกจากจะเป็นการในเรื่องของให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของสุขอนามัยแล้ว โดยเฉพาะล่าสุดอย่างที่คุณหมอได้บอกไปเรื่องโควิด สิบเก้า ได้มีการอธิบายทำความเข้าใจ โดยเฉพาะในเรื่องของวัคซีน ที่ประชาชนหลายท่านเนี่ยบางคนอาจจะกำลังกังวล
อืม ครับ
ว่าฉีดดีไหมหรือฉีดไม่ดีอะไรยังไง
อืม
ก็สามารถมีส่วนช่วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วจากเหตุผลตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยจึงทำให้มีการต่อยอดนะคะสู่ยุวชนอสม
ครับ ครับ
อันนี้คือยังไงคะคุณหมอ
ก็เอ่อเนื่องจากว่าอสมเนี่ยเป็นที่ยอมรับในชุมชนแล้ว
ค่ะ
ว่าเป็นบุคลากรที่เอ่อเป็นคนที่มีคุณูปประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมีสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนอะไรเนี่ยทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเป็นฮีโร่อยากเป็นเอาแบบอย่างบ้าง
อ่า ค่ะ
รวมทั้งเอ่อเรามองว่าในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อเขาสามารถดูแลกันเองได้หรือว่าเอามาแนะนำกับคนในครอบครัวในชุมชนเนี่ยก็จะจะช่วยเสริมอีกแล้วก็ในอนาคตเราคิดว่าถ้าเราเตรียมคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะเป็นอสมในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีรากฐานเริ่มต้นจากการเป็นยุวอสมขึ้นมาก่อนนะครับก็เลยเกิดโครงการหรือแผนงานที่เชิญชวนโรงเรียนต่างๆนะครับให้เข้าร่วมโรงเรียนสุขบัญญัติแล้วก็มีการพัฒนาให้นักเรียนเนี่ยนะครับเป็นแกนนำสุขภาพนะครับเราก็เรียกว่ายุวอสมบ้างบางที่ก็เรียกว่าอสมน้อยบางที่ก็เรียกว่าอยน้อยต่างๆเนี่ยก็ลักษณะการทำงานแบบเดียวกันคือมุ่งเน้นให้มีทักษะในการสื่อสารด้านสุขภาพสามารถถ่ายทอดตอนนี้เราก็เน้นว่าสุขบัญญัติสิบประการเนี่ยซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็น สุขบัญญัติแห่งชาติเราก็ให้น้องๆยุวอสมเนี่ยไปช่วยถ่ายทอดงั้นโดยสรุปก็คือว่า เราพยายามอยากจะให้มี รูปแบบของน้องๆเยาวชนซึ่งเบื้องต้นเราก็บอกว่าอายุสิบเอ็ดปีขึ้นไป
ค่ะ
หรือว่าประมาณอยู่ป ห้าขึ้นไปเนี่ยนะครับที่จะมา
อืม
มาสนใจเป็นจิตอาสา
ค่ะ
ดูแลถ่ายทอดเรื่องสุขภาพให้กับตัวเองกับเพื่อนนักเรียนเพื่อนเยาวชนด้วยกัน กับคนในครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนประสานกับอสมต่อไปนะครับ ในอนาคต เราเราคิดว่าเราอยากจะทำแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับให้เป็นในในให้ทันสมัยมากขึ้นนะฮะทางสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ประเมินตนเองผ่านเป็นยุวอสมแล้วก็
ออนไลน์ได้
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบโรงเรียนละ คนที่จบไปอยู่อาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปเรียนอยู่ในมหาลัยหรืออยู่ในสังคมอยู่ตามคอนโดอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยซึ่งอสมของเราเดิมในก็จะอยู่ชนบทเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมาเติมเต็มว่าในในบาง setting ที่อสมเข้าไม่ถึงเนี่ย
อืม
ยุวอสมน่าจะมาช่วยได้นะเราก็จะพยายามให้มี กิจกรรมต่างๆในลักษณะที่สื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียกันก็ได้มีแพลตฟอร์มการทำงานในอนาคตก็จะมีการเก็บสะสมผลงานต่างๆเพื่อ ที่ยุวอสมเหล่านี้สามารถที่จะเก็บเอาไปไปทำเป็น privilege ในการที่จะแลกแต้มแลก point หรือว่าเป็น portfolio ในการที่จะสมัครเรียนต่อหรือว่า จะจะไปทำงานสมัครงานอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่า ช่องทางนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะมาช่วยเติมเต็มในเรื่องของระบบสุขภาพมีทั้งอสมยุวอสมแล้ววันหนึ่งถ้ายุวอสมอยากเป็นอสม เราก็สามารถที่จะให้เขาสมัครเป็นอสมได้อาจจะไม่ต้องไปเริ่มต้นอบรมใหม่อย่างที่ผมเล่ามาตอนต้น
อืม ค่ะ
อาจจะประเมินผ่านก็เป็นอสมได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วขั้นตอนในการที่จะเป็นยุวอสม ก็คือต้องมีการอบรมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับก็เราก็มีพัฒนาหลักสูตรขออภัยครับมาตรฐานขึ้นมาสำหรับยุวอสมเช่นเดียวกันแต่ว่าการเรียนเนี่ยก็จะหลากหลายนะครับในอดีตเราก็ใช้วิธีการอบรมในโรงเรียนในอะไรต่างๆแต่ว่าในในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยคิดว่าการการอบรมไม่จำเป็นจะต้องยึดแบบรูปแบบเดิมละสามารถอบรมออนไลน์ได้อะไรได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ครับเรายึดหลักของสามชอแล้วกันนะฮะอันแรกก็คือเรื่องชอแรกก็คือชี้แจง
ค่ะ อืม
ชี้แจงว่าวัคซีนมันคืออะไรมีประโยชน์ยังไงแล้วก็ไอ้ที่ข่าวลือต่างๆเรื่องผลอาการข้างเคียงที่ไม่พึงปรารถนาอะไรต่างๆเนี่ยก็ชี้แจงทำความเข้าใจก่อนชอที่สองก็เป็นการชักชวนเชิญชวนชักชวนให้คนฉีดวัคซีนกันเยอะๆเพื่อสามอย่างครับก็คือเพื่อตัวเราเองมีภูมิคุ้มกัน
อืม
กับสองเพื่อคนที่เรารักคนในครอบครัวและสามเพื่อสังคมไทยถ้าสังคมไทยฉีดวัคซีนกันเยอะๆก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ประเทศไทยเราก็เดินหน้าทางเศรษฐกิจอะไรต่อไปได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ชอที่สามก็เป็นการช่วยเหลือนะน้องๆก็สามารถช่วยเหลือได้เหมือนอสมได้ก็คือช่วยลงทะเบียน
อืม
แนะนำการลงทะเบียนยิ่งยิ่งน้องๆเยาวชนนี่เก่งอยู่แล้วในการใช้เทคโนโลยีก็สามารถที่จะช่วยลงทะเบียนแทนผู้ปกครองก็ได้แทนคนที่ไปในชุมชนที่ไปช่วยรณรงค์อะไรเงี้ยฮะก็สามชอนะครับที่จะรณรงค์ให้คนฉีดวัคซีนกลยุทธ์เนี่ยในการที่ให้ยุวอสมไปเนี่ยก็อันที่หนึ่งเราคงให้ไปแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวด้วยเพราะว่าช่วงนี้เรายังฉีดวัคซีนกันได้ไม่เยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะยังไงก็ต้องปฏิบัติตัวสวม หน้ากากจะเป็นหน้ากากอนามัยแบบนี้หน้ากากผ้าก็ได้ล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำสบู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รักษาระยะห่างอันนี้ยังต้องทำถึงแม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องทำไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะถึงระดับหนึ่งที่สัดส่วนของการคนที่ฉีดเนี่ยได้มากพอที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ
ค่ะ
แล้วกลยุทธ์ที่สองก็คือแนะนำเรื่องชวนช่วยแล้วก็ ชี้แจงเนี่ยเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับสามชอนี้แหละกลยุทธ์ที่สามเนี่ยที่เราจะใช้ก็คือว่าเนื่องจากน้องๆเยาวชนยุวสมเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องการสื่อสารโซเชียลมีเดียก็ใช้ช่องทางเหล่านี้ในการที่จะชักชวนเพื่อนๆ
อืม Social Media อาค่ะ
พ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆคนในสังคมที่เขาอาจจะ บางทีน้องๆเขาจะมีวิธีการที่ใหม่ๆมีอะไรต่างๆที่จะมาสื่อสารทำให้คน มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆขึ้นด้วยครับ
อืม เหมือนยุวชน อสม. ก็จะช่วยให้ข้อมูลความรู้จากคนใกล้ตัว แล้วก็จากในครอบครัวก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะเข้าถึงง่ายกว่าตัว อสม. ที่จะแบบว่าเดินไปเคาะตามประตูบ้านแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเนี่ยมักจะใจอ่อนกับเด็ก เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบางทีเอ้ยยังกังวลยังกลัวแบบแต่พอลูกแบบมาอ้อนมาอะไรหน่อยนะว่าเออฉีดเพื่อแบบจะได้อยู่กับหนูนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อจะใจอ่อนแล้วก็จะได้ความร่วมมือดีกว่านะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของแผนงานในอนาคตของยุวอสม. ล่ะคะ ทางกรมสนับสนุนวางแผนงานสำหรับยุวอสม. ไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราก็เตรียมทำเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่จะเป็น Database ที่จะให้ ยุวสมคนที่สนใจอยากมาเป็นเนี่ยสามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วเรียนรู้แล้วมีการทดสอบด้วยตนเองอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นยุวสมแล้วก็การทำงานเราก็จะแบ่งว่าใครสนใจเรื่องไหนไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้หรือทำไปทีละเรื่อง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็มี setting มี เหมือนแบบมีห้องในการทำงานของของตัวเองเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็ สักวันหนึ่งเราก็อาจจะมีมหกรรม ที่เอายุวสมเนี่ยมาเจอกันมาทำกิจกรรมอะไรร่วมกันดีๆอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งต่างๆที่ น้องๆยุวอสมได้ทำเนี่ยก็พยายามจะเก็บไว้ในฐานข้อมูล ต่อไปทุกคนก็อาจจะมีสมาร์ทการ์ดเป็นของตัวเองที่สามารถที่จะเวลาไปที่ไหนก็ติดตัวไป
อืม
สามารถยืนยันบุคคลแล้วก็เก็บผลงานไว้ แล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์ถ้าถ้าเป็นไปได้เราอาจจะคุยกับสถาบันการศึกษาว่าสิ่งที่น้องๆเขาทำเนี่ยมันคือการเรียนรู้ด้านสุขภาพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเขาสนใจอยากจะเรียนรู้ด้านสุขภาพไปสมัครหลักสูตรเรียนเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปนั่งเรียนเหมือน ปกติ
ค่ะ
อาจจะใช้สะสมผลงานพวกนี้ทำงานไปด้วยอะไรด้วย แล้วก็ อาจจะมีการสัมมนาเป็นครั้งคราวที่ได้เจอกัน แล้วก็สามารถที่จะ ประเมินให้ผ่านหลักสูตรปริญญาได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราจะเป็นสิ่งที่ให้ กับน้องๆยุวอสมนะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วกิจกรรมยุวอสมเนี่ยเอาจริงๆจากที่นั่งคุยกับคุณหมอเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเลยที่มันน่าสนใจมากๆแบบนี้มีโอกาสไหมคะที่ว่ากิจกรรมยุวอสมเนี่ยจะบรรจุเข้าไปตามหลักสูตรของโรงเรียนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ ก็ทางทางเราก็เดี๋ยวจะลองประสานลองคุยกับทางกระทรวงศึกษาดูนะครับ ก็ที่ผ่านมาสมัยผมหรือ ทางพิธีกรเนี่ยเป็นเด็กๆแล้วก็จะมีหลักสูตรลูกเสือลูกยุวกาชาดเนตรนารีหรือว่า
ค่ะ
ในหลักสูตรการเรียนก็จะมี วิชาเสริมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าถ้าเรื่องยุวอสมเนี่ยอยู่ในหลักสูตรมาตรฐานได้ก็ก็จะยิ่งดีเลยครับเพราะหลังๆนี่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเราเรียนวิชาสุขศึกษา
อืม
น้อยไปไหมหรือว่าตอนหลังไม่มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่เรื่องของการที่จะเป็นยุวอสมเนี่ยนอกจากได้เรียนเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยยังได้ทักษะเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการที่จะถ่ายทอดวิธีการปฏิบัติไปสู่
ค่ะ
ตนเองครอบครัว เพื่อนๆเยาวชนด้วยกันหรือคนในสังคมได้ต่อไปครับ
ค่ะคุณหมออยากฝากอะไรถึงเยาวชนที่กำลังรับชมอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของยุวอสม
ครับ น้องๆเยาวชนนะครับถ้าเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยอสมเป็นต้นแบบ เรื่องของจิตอาสาที่ได้รับการยอมรับเป็นเป็นทั่วโลกนะครับรู้จักอสมประเทศไทยแล้วก็ในสังคมไทยเราเองก็ถือว่าใครๆก็อยากเป็นอสมแล้วตอนนี้แต่น้องๆอาจจะบอกว่าเรายังเด็กยังไม่พร้อมเนี่ยเป็นแค่ยุวอสมก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าสนใจนะครับอยากเป็นจิตอาสาที่จะช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองก็ได้ของเพื่อนๆเยาวชนด้วยกันหรือคนในครอบครัวหรือในชุมชนทำงานร่วมกับอสมก็ได้ก็ถ้าสนใจนะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับที่อยากจะเป็นยุวอสมถ้าสอบถามรายละเอียดนะครับก็ call center ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหนึ่งสี่สองหกครับ หรือว่าน้องๆเข้ามาในเว็บไซต์ Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พิมพ์คำว่ายุวอสมก็ได้หรือว่า พิมพ์คำว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพเข้าเว็บไซต์กรมเนี่ยก็จะมีเรื่องราวหลากหลายที่น้องๆอาจจะเข้ามาศึกษาแล้วสนใจถ้าอยากเป็นยุวอสมก็เชิญชวนสามารถสมัครได้เราจะมีทีมงานของกองสุขศึกษาที่จะเป็นคนบริหารจัดการเรื่องนี้นะครับ
ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ โรงเรียนไหนสนใจอยากจะเอากิจกรรมนี้ไปให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยร่วมกิจกรรมก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกัน
ได้เลยครับในในส่วนของภูมิภาคต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีเราก็จะมีหน่วยงานเครือข่ายของเราอยู่แล้วตั้งแต่รพสตจนถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จนถึงศูนย์วิชาการของเรามีสบสเขต ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานประจำภาคต่างๆพวกนี้น้องๆก็สามารถที่จะ โรงเรียนต่างๆเนี่ยก็จะสามารถ ร่วมมือกันได้เราก็เราก็ทำงานเป็นเครือข่ายกันที่ผ่านมาก็ร่วมมือกันกรมต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขก็ก็ทำกับโรงเรียนอยู่แล้วครับ
ค่ะยังไงนะคะเกมก็ต้องฝากกิจกรรมดีๆนะคะไว้กับทางผู้ปกครองนะคะรวมถึงครูอาจารย์นะคะตามสถาบันต่างๆที่อยากจะให้เด็กนักเรียนนะคะเป็นส่วนหนึ่งของยุวอสมก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ตามที่อยู่ด้านล่างที่เกมขึ้นให้ได้เลยนะคะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะส่วนช่วงหน้านะคะเกมจะมีข่าวสารและกิจกรรมอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนตอนนี้นะคะต้องไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะ